มีคนมารับกลับบ้าน มีคนนะ ป้า เหมือนฝนจะตกเลยป้าดูก้อนเมฆดิ มอไซค์มาจอดแบบนี้อ่ะเราจะไปยังไงอ่ะดูดิ ไปไม่ได้เลย
ครับ สองชิ้นครับผม
พัสดุมาอีกแล้ว มากินทุเรียนกัน ทุเรียนร้านประจำ หอม
เล็ก
เก็บไว้กินตอนเย็น ไม่ใช่เก็บไว้กินตอนดึก ให้ป๊าป๊าอันใหญ่ ชนชน
ไม่ใหญ่ครับ
ลิปสติกติด อร่อย นั่งโซฟาไม่ได้ค่ะ ยังไม่ได้อาบน้ำ จะเปิดกล่องพัสดุแล้ว
ได้เลย
เก็บไว้กินรอบดึกค่ะ เปิดกล่องพัสดุค่ะ เยอะมาก เขาสั่งอะไรมา น้ำหวานเข้มข้นกลิ่นชาเขียว ป้านี่คืออะไร
ชาเขียว
ชาเขียวหวานไหม หวานแต่ไม่มีแคลอรี่ ชาเขียวหวานแต่ไม่มีแคลอรี่ ชิ้นที่สองของคุณอ้วน น้องแกะนะ
โอเค
ชื่ออะไรอ่ะ มาต่อชิ้นถัดไปเลยค่ะ ชิ้นถัดไป สำหรับอันนี้นะคะนะก็โดน FC ป้ายามา ยาสระผมกับครีมนวดนะคะ ชิ้นนี้คือชิ้นที่แบบว่า ตื่นเต้นมากแล้วก็รอนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ชุบ นี่ ไปเจอที่ร้านหนังสือวันนั้นนะคะ ผ่อนคลายกับชีวิตบ้าง แล้วเธอจะชอบตัวเองมากขึ้น 35 คำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญด้านจิตใจ ที่จะช่วยให้ชีวิตคุณเบาสบายขึ้นได้ทันที ข้างในก็จะมีการ์ตูนแบบนี้ แล้วก็จะมีสีๆแบบนี้นะคะ คือแบบว่าน่าอ่านแล้วก็ไม่น่าเบื่อนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวลองอ่านก่อนนะคะ แล้วก็ไปเจอเล่มนี้นะคะทุกคน เล่มนี้น่าสนใจมาก เล่มนี้ก็คือรู้ทันความลับที่อีกฝ่ายไม่พูด แต่ร่างกายตะโกนนะคะ ศาสตร์แห่งการอ่านและเข้าใจคนในเล่มเนี่ยเขาจะสอนเกี่ยวกับบุคลิกภาพด้วยนะคะ ทุกคนดูนะคะ เราจะยืนยังไงให้ดูแบบอกผายไหล่ผึ่งนะคะ ยืนแล้วดูดี ถ้ายืนแบบไหน แล้วก็เขาจะมีวิธีในการสังเกตคนนะคะ เอ๊ะ อย่างเช่นสมมุติว่าเราเห็นคนที่แบบทำท่าแบบนี้หรือทำท่าแบบนี้ เราก็จะได้รู้นะคะว่าในใจเขาคิดอะไรอยู่ ส่วนเล่มนี้นะคะ นี่ เล่มนี้เห็นคนรีวิวเยอะมากเลยค่ะ ซีรีส์สนุกจนตาสว่าง คุยเฟื่องเรื่องไขมัน ไขมันน้ำมันต่างๆนะคะ ก็จะมีภาพประกอบ เดี๋ยวนะจะลองอ่านเนื้อหาในเล่มให้ฟังนะคะ รู้จักกับไขมันยิ่งขึ้น เขาจะมีวิธีในการเลือกใช้ไขมันอย่างชาญฉลาดนะคะ กรดไขมันอิ่มตัวก็คือเป็นไขมันที่แข็งตัวเมื่ออากาศเย็น ลองนึกภาพตามนะคะว่า ไขมันอะไรที่แบบเวลาเจออากาศเย็นแล้วเนี่ย จะมีไขขึ้นมานะคะ แล้วเขาบอกว่าไขมันแบบนี้ก็คือจะหืนยาก ใช้เป็นวัตถุดิบแชมพูแล้วก็สบู่ เพิ่งจะรู้นะคะว่าแชมพูกับสบู่เขามีไขมันเป็นส่วนประกอบด้วย ถ้าบริโภคมากเกินไปจะนำไปสู่หลอดเลือดแข็งได้ จะมีอยู่ 3 ไขมันด้วยกัน ก็คือจะมีเนย น้ำมันหมู น้ำมันมะพร้าว 3 เล่มนี้นะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราลองอ่านก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวจะมารีวิวละเอียดอีกทีนึงนะ จะเอาเสื้อไปบริจาคนะคะ
แบบนี้ 가짜 미인이잖아.